สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือเรื่องความกลัวค่ะ โดยจะมองผ่านมุมมองแล้วก็คำสอนของท่านติชนัทฮัน จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเคยรู้สึกกันไหมคะว่า บางทีในเวลาที่เรามีความสุขมากๆอยู่เนี่ย ลึกๆข้างในมันก็ยังมีความกังวลบางอย่างซ่อนอยู่
ครับ เป็นความรู้สึกที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ คือความกลัวเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริง ๆ ครับ แต่ว่าบ่อยครั้งเลยที่เราพยายามจะหนีมัน หรือแบบทำเป็นไม่สนใจมันไป
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนไม่อยากไปยุ่งกับมัน
ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วคำสอนของท่านติชนัทฮันเนี่ย ท่านชี้ว่ากุญแจสำคัญเลยคือการยอมรับมันก่อน หันหน้าไปหามัน แล้วก็ใช้สติมองให้ลึกลงไปถึงแก่นของมันจริง ๆ ครับ
การหันหน้าเข้าหาความกลัว ฟังดู ก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะความกลัวที่มันฝังลึกมากๆ อย่างความกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เช่น กลัวแก่ กลัวเจ็บ กลัวตาย หรือกลัวว่าจะเสียคนที่รักไป อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วท่านติชนัทฮันท่านเสนอว่าเราควรจะเริ่มยังไงดีคะ
บางทีมันก็มาจากอดีตของเรา หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ท่านเรียกว่า ความกลัวดั้งเดิมที่มันเหมือนติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยก็ได้ การปฏิเสธมันนะครับ ยิ่งทำให้มันมีพลังเหนือเรามากขึ้น
อ๋อค่ะ
ขั้นแรกเลยคือการ เชื้อเชิญความกลัวนั้นเข้ามาในความรับรู้ของเราก่อน แต่เป็นการเชื้อเชิญแบบอ่อนโยนนะครับ แล้วก็ใช้สติเป็นเครื่องมือนำทาง คือไม่ใช่การเข้าไปต่อสู้กับมัน แต่เป็นการเข้าไปทำความเข้าใจมันมากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรื่องที่ท่านเล่าตอนที่ท่านไปเจอทหารอเมริกันในสนามบินร้างที่เวียดนามใช่ไหมคะ ที่ท่านใช้ความสงบ สติ แล้วก็ความเมตตา สลายความกลัวของทั้งสองฝ่ายได้
ใช่เลยครับ เหตุการณ์นั้นชัดเจนมาก
แสดงว่าสตินี่คือเครื่องมือหลักเลยสิคะ
ใช่ครับ สติโดยเฉพาะการฝึกที่เรียกว่า ลมหายใจอย่างมีสติ หรือ mindful breathing เนี่ยแหละครับ มันเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะทำให้เราไม่ถูกอารมณ์ โดยเฉพาะความกลัวดึงหรือครอบงำไป
อืม ค่ะ
ในสถานการณ์นั้น การที่ท่านกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างสงบ มันช่วยให้ท่านสามารถสื่อสารออกมาด้วยความเมตตา แทนที่จะตอบโต้ด้วยความกลัวเหมือนกัน นอกจากนี้ก็มีแบบฝึกหัดอื่น ๆ อีกนะครับ ที่ช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความจริงพื้นฐานของชีวิตอย่างตรงไปตรงมา ก็คือข้อควรระลึก 5 ประการ หรือ five remembrances ครับ
ข้อควรระลึก 5 ประการ อ๋อ ที่เป็นการยอมรับความจริงเรื่อง ความแก่ ความเจ็บ ความตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รักแล้วก็เรื่องผลของการกระทำหรือกรรมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แต่การยอมรับความจริงพวกนี้ตรงๆ เนี่ย มันจะช่วยลดความกลัวได้ยังไงคะ ในเมื่อมันเป็นสิ่ง ที่ ก็น่าจะคนส่วนใหญ่กลัวกันทั้งนั้นเลย
ครับ คือการยอมรับในที่นี้ไม่ใช่การยอมจำนนแบบหมดอาลัยตายอยากนะครับ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงด้วยความเข้าใจ เมื่อเราตระหนักรู้จริง ๆ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติชีวิตที่ทุกคนต้องเจอเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ หรือไม่ใช่คำสาปส่วนตัวของเราคนเดียว
อ๋อ ค่ะ
อำนาจที่ความกลัวเคยมีเหนือเรา มันก็จะค่อยๆ ลดลงครับ มันทำให้เราหันกลับมาใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะอย่างมีความหมายมากขึ้น แทนที่จะมัวแต่ไปกังวลกับสิ่งที่ยังไงเราก็ควบคุมไม่ได้อยู่ดี
เข้าใจแล้วค่ะ คือเปลี่ยนมุมมองจากที่เคยคิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน กลายเป็น อ๋อ นี่คือธรรมชาติของชีวิตที่ทุกคนก็เจอ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วถ้าเป็นความกลัวที่อาจจะลึกไปกว่านั้นอีก เช่น ความกลัวว่าพอเราตายไปแล้ว ตัวตนของเราจะหายไปเลยแบบสูญสลายไปเลย อย่างนี้ล่ะคะ มีแนวคิดไหนของท่านที่พอจะช่วยเราตรงนี้ได้บ้างไหมคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก มันจะนำเราไปสู่ความเข้าใจในเรื่องที่ท่านเรียกว่า การดำรงอยู่ร่วมกัน หรือ interbeing แล้วก็ธรรมชาติของการไม่เกิดไม่ดับ no birth no death ครับ
Interbeing การไม่เกิดไม่ดับ
ครับ แก่นของมันคือการตระหนักรู้ว่า จริง ๆ แล้วเราไม่ได้เป็นตัวตนที่แยกขาออกจากสิ่งอื่น ๆ เลย แต่เราเชื่อมโยงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนคลื่นกับน้ำหรือเหมือนเมฆกับฝนนะครับ
อือฮึ
เมื่อเราเข้าใจแบบนี้ เราก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วไม่มีอะไรที่หายไปจริง ๆ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเอง การเห็นความเชื่อมโยงตรงนี้แหละครับ ที่จะค่อยๆ ปลดปล่อยเราจากความกลัวความดับสูญ เพราะจริง ๆ แล้วมันไม่มีตัวตนที่แยกขาดและเที่ยงแท้ ให้ดับสูญตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
โห แนวคิดเรื่อง interbeing นี่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ แต่ก็อาจจะฟังดูเป็นนามธรรมมาก ๆ เหมือนกัน มีวิธีที่เราพอจะฝึกฝนเพื่อให้รู้สึกถึงความเชื่อมโยงนี้ในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน อย่างเช่น การฝึกมองให้เห็นองค์ประกอบต่างๆ ที่มารวมกันเป็นตัวเรา หรือรวมกันเป็นสิ่งรอบข้าง เช่น เวลาทานอาหาร ก็ลองมองให้เห็นแสงแดด สายฝน ผืนดิน ชาวนา คนปรุง อยู่ในอาหารคำนั้นๆ
อ๋อ เหมือนเห็นที่มาที่ไปเห็นความเชื่อมโยง
ใช่ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ท่านแนะนำก็คือการลองพูดคุยกับความเป็นเด็กในตัวเอง หรือ inner child ของเรานะครับ เพื่อเข้าไปรับรู้แล้วก็ปลอบโยนความเจ็บปวด หรือความกลัวเก่าๆ ที่อาจจะยังหลงเหลือตกค้างอยู่ข้างใน การที่เราได้เยียวยาบาดแผลภายในตัวเอง ก็ช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเอง และมั่นคงขึ้นได้เหมือนกันครับ
การดูแลเด็กน้อยในตัวเรา ก็น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีการใช้มนต์สี่ประโยคในความสัมพันธ์ที่ท่านเคยพูดถึง อย่างการบอกว่า ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอ เขา อันนี้มันช่วยเรื่องความกลัวได้ยังไงคะ
โอ้อันนี้ทรงพลังมากครับ การมอบการมีอยู่ของเราอย่างแท้จริง หรือ presence ให้กับใครสักคนเนี่ย มันเป็นของขวัญที่มีค่ามากนะครับ มันช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัย ความอบอุ่น ความไว้วางใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันช่วยลดความกลัวได้โดยตรงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวการถูกทอดทิ้ง ความรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งในตัวเราเอง แล้วก็ในตัวคนที่เรารักด้วย
อืม จริงด้วยค่ะ
การสื่อสารกันด้วยความตั้งใจแบบนี้ มันช่วยเยียวยาความสัมพันธ์ได้มากจริง ๆ ครับ
สรุปแล้วนะคะ จากแนวทางของท่านติชนัทฮันเนี่ย วิธีรับมือกับความกลัวจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่การพยายามไปกำจัดมันทิ้ง หรือกดมันไว้
ไม่ใช่เลยครับ
แต่คือการใช้สติเข้าไปรับรู้มันก่อน แล้วก็ทำความเข้าใจที่มาที่ไปของมันอย่างลึกซึ้ง แล้วก็โอบรับมันด้วยความเมตตา เพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านมันไปสู่อิสรภาพและความสงบในใจเราแทน
ถูกต้องเลยครับ การมองให้ลึกแบบนี้มันจะเผยให้เราเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของความกลัว ว่ามันเองก็ไม่เที่ยง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปได้ แล้วก็จะเห็นว่าตัวเราเองก็เชื่อมโยงกับทุกสิ่งไม่ได้โดดเดี่ยว การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องแบบนี้แหละครับ จะค่อยๆ สร้างความมั่นคงภายในใจ ให้เราสามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่งในชีวิตได้ด้วยความไม่หวั่นไหวมากขึ้นเรื่อยๆ
ฟังดูแล้วก็มีแง่มุมให้กลับไปขบคิดต่อนะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะว่าถ้าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจและก้าวข้ามไป มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่าสภาวะไร้ความกลัวหรือ non fear ที่ท่านติชวัตท่านพูดถึงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ความสงบเฉยๆ แต่อาจหมายถึงความสุขสูงสุดหรือ ultimate joy ในรูปแบบหนึ่ง
อืม น่าคิดครับ
และอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าเรามองว่าจริง ๆ แล้วไม่มีอะไรสูญหายไปเลย แค่เปลี่ยนรูปไปเท่านั้น แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่ติดตามเราไปอย่างแท้จริงหลังความตาย มันอาจจะไม่ใช่ตัวตนแบบที่เราเคยเข้าใจ แต่เป็นผลจากการกระทำความคิดคำพูดของเราเอง หรือที่เราเรียกว่ากรรม หรือเปล่านะคะ ฝากไว้ให้ลองไปใคร่ครวญกันต่อค่ะ